จะมา ทำ คิว แอนด์ เอ กัน เริ่มจากคลิปอันไหนดีอ่ะ เอ่อ อันนี้แล้วกัน คลิปละ คลิปเกือบล่าสุด นี่ไง คิว แอนด์ เอ ครับ ครับ พี่คิดว่าจะกลับไปเล่น ไปทำคลิป Roblox บ้างไหมครับ ไปทำครับ อืม ไป อันนี้คลิปล่าสุด คิว แอนด์ เอ หนึ่ง พี่เป็นเกย์ไหม ไม่อะ สอง คิดว่าจะกลับไปทำ Blox Fruits ไหม ทำ กดไลค์ กดไลค์ให้เลย มัน มันนิด มัน มันมีนิด คลิปอาจจะสั้นแต่ไม่เป็นไรหรอก เล่นเกมโชว์ดีกว่า เกมไหนดี ขอเลือกก่อน อ่ะ เกมนี้ดีกว่า มา อยู่นั่นนาน เออ เจ็บไปซะ เอ้ย เออ หุบปาก ทำอะไรกัน ไป ตกไปเลย มืดอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อ่ะ อ้า อยู่นี่นั่นเอง เออ ซ่อน อะไรวะเนี่ย เออ นี่เดี๋ยว จะมาที่โพสอะไรแถวนี้ ไม่เนียนนะ เนียนสิ ไอ้ป้า อ้าว ได้ นี่หาเรื่องใช่ไหม เอ๊ะ ป้า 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 อ้าว เกมบั๊ก โฆษณา ปิ๊งปิ๊งนี่เลย มันใช่เวลามาเล่นบนรถไฟข้างเนี่ย เออ นี่เลย อืม นี่ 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 อ้าว เป็น Enderman เหรอ โดนกับดัก เฮ้ย นี่ทำร้ายสัตว์ นี่ ไม่ต้องมายุ่ง กิน กิน ปัง ไม่ต้องมา ไม่ใช่เวลาเล่นนะ เออ เออ นี่เลย โฆษณา โฆษณาไม่เล่น โห ไม่ กูปากเด็กนรก ปัง ตาย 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 ปัง บัม เราเอ้ยเอ้ยบอกกูกันเอ้ยใครมาวะ ใครแม่งตีบอสแข่งโคตรวะ แตก มา สุ่มผล ขอร้องให้ได้ผลดีๆว้าว ผลระเบิด เย็ดแม่ง ตามไม่ทันหรอกไฟ มาเราจะไป เกาะ เกาะเกาะแรก มา ดูหน่อยซิว่ามีผลอะไรขายบ้าง ผลมังกรขายไหมโอ้ไม่ขายโอ้ ทำอะไรดีเบื่อ เฮ้ย บ้าง มา มาแล้วความหลังกัน อืม อืม ใครเนี่ย ความหลัง อืม ใคร เป็นใคร มันเป็นใครเองเป็นใคร เป็นใคร <laughs> หนู ไม่มีผลนะ Not food. เอาปะล่ะ หมอนี่ ตามจิตชีวิต เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ โชว์จะโชว์จะโชว์เหรอฮะฮะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะไอ้น้อง หลอกล่อเร็วเร็ว ไปเกาะบาร์กี้ดีกว่า เฮ้ย ไอ้หนุ่มไปเกาะบาร์กี้ไหม แต่ไม่มีผลประตูนะ งั้น ใช้ผลที่ตัวเองมีไปละ มา มาไปเกาะบาร์กี้กัน มา ถ้าใครอยากออกคลิปเอ่อ เดี๋ยวให้เล่นด้วยนะครับ ถ้าใครอยากออกคลิปก็ ส่งชื่อไปฮะ ไอ้หมอนี่ ถือผลไม่ยอมทิ้ง นะ ตั้ม เป็นไง เอาล่ะ เอาปะล่ะ หาเรื่องเหรอ นี่มันนี่มันฟาร์ม ดูด บอสเกิดยังน้อไม่เกิดเหรอ งั้น ตีบอสที่เกาะมารินฟอร์ดแล้วกัน ปึ๊บนะทำไมมันกระตุกกระตุกวะ อืม นี่ไง นี่ปะ ตีบอสมารินฟอร์ด ไม่ทำคลิปหลายวันเอ่มคือมีเหตุผลนะ คือ คือติด Skibidi World มากเลย ติดจนออก ติดจนมาติดจนบ้า ซื้อซื้อนี้ยังวะ จำไม่ได้ ดูก่อนดูก่อนเช็คดูก่อนโอเคซื้อละ มานี่จริงก็มาตีสิ อ้าวบอสเกิดเหรอ นี่เลย ขอ ก่อนที่จะ จบคลิป ถ้าทุกคนอยากให้ผมเปิดหน้าเดี๋ยวคนติดตามถึงยี่สิบเดี๋ยวเปิดหน้า แล้ว ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ